เนี่ย แก๊งเนี้ยมีกันสามคน เนี่ย ปาวิดชอบหลับในคาบตลอดเลย ส่วนเนี่ย ปาหยุด โดนคุณครูไล่ออกหลายรอบและเข้าปกครองหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ยอมออกสักที งงมาก ส่วนเนี่ย ปารีน่า น่ารักนะเว้ย ว่าไปว่าไป แล้วพวกเนี้ยก็มีชื่อแก๊งด้วยนะ ชื่อว่าแก๊งปลาสามรส
สวัสดีค่ะนักเรียน พรุ่งนี้เราจะไปเดินป่าทัศนศึกษาสมุนไพรในป่ากันค่ะ นี่ปาวิดเธอหลับอีกแล้วเหรอ ฮะ
เปล่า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 ครับ
เธอนี่นะ อ่ะนักเรียน พรุ่งนี้เราจะไปทัศนศึกษาที่ป่าละเมาะกันนะคะ เราจะไปศึกษาสมุนไพรในป่ากัน
เย้เย้ดีใจที่สุดเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ ป่าละเมาะเนี่ยผมใฝ่ฝันจะไปมานานแล้วครับครู โอเคค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเด็กๆ
อ้าวหวัดดียุทธนา
หวัดดี จ้า ปาวิด
นู่นนู่นครูมาแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมี mission ให้นักเรียนด้วยนะคะ โดยครูจะให้นักเรียนเข้าป่าหาสมุนไพรกันคนละหนึ่งชนิด แล้วมาเล่าให้ครูฟังนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลย let's go
เย้เย้ถึงแล้ว
เอาละค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าป่าเนี่ย นักเรียนรู้ไหมว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมีกี่ประเภท
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
สมุนไพรไทยนี่นะมีทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ แบ่งตามลักษณะภายนอก ประเภทที่หนึ่ง ประเภทของต้น เช่น กระดังงา กาหลง กระถิน ประเภทที่สอง ประเภทเถา เช่น โคก กระออม กระทกรก มะแว้งเครือ ประเภทที่สาม ประเภทหัว เช่น กระทือ กระวาน ขมิ้น มหาการ กอย ประเภทที่สี่นะคะ ประเภทผัก เช่น ใบบัวบก ผักเสี้ยนผี และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทหญ้า เช่น กระถินยอดค่ะ แถมยังจำแนกตามลักษณะภายนอกได้อีกด้วยนะคะ ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ เออ แบบนี้นี่เอง โง่มาตั้งนาน แล้วสมุนไพรไทยเนี่ยสามารถเอามาทำอะไรได้อีก นักเรียนรู้ไหมคะ ปาวิดรู้ไหม
เออ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้ครับ ไม่รู้
เธอนี่นะเคยรู้อะไรบ้างไหมคะ ปลาวิด อ่ะ ครูจะเล่าให้ฟังนะ สมุนไพรไทยเนี่ยสามารถจำแนกตามการใช้งานได้ด้วยนะ แบ่งออกเป็น หก ประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทน้ำมันหอมระเหย เช่น ตะไคร้ที่ใช้ทำยาสระผม ประเภทที่สอง ประเภทยารับประทาน เช่นกะเพราที่แก้ท้องอืด ประเภทที่สาม ประเภทยาสำหรับใช้ภายนอก เช่น ตำลึงที่ใช้รักษางูสวัสด์ไงล่ะ ประเภทที่สี่นะคะเด็กๆ ประเภทเครื่องดื่มและยาเสริมอาหาร เช่น หญ้าหนวดแมว ที่นำมาบำรุงสุขภาพ ส่วนประเภทที่ห้านะคะ ทำเครื่องสำอาง เช่น อัญชันหรือว่านหางจระเข้ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะเด็กๆ ประเภทผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช เช่น สะเดา ตะไคร้ หอม เป็นต้นนะคะ
โห สมุนไพรนี่มันมหัศจรรย์จริงๆเลยนะคะ
แน่นอน เอาล่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปกันค่ะ
วันหนึ่ง ฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันเลยบอกว่าไปหาสมุนไพร
เฮ้ยทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงหญ้าหนวดแมว
เหมือนฉันจะเจอแล้วนะทุกคน นี่ไง แพงพวยฝรั่ง เหลือนายคนเดียวแล้วนะปายุด ใครว่าฉันจะไม่เจอเหรอ ทาดา ใบย่านาง
เด็กๆ หาเจอกันหรือยังคะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
อ่า ไหน อะไรยังไงว่ามาสิคะ
นี่ครับของผม ใบย่านาง ใบย่านางนะครับ ช่วยลดและชะลอการเกิดริ้ว และความแก่ชรา เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกายด้วยนะครับ แล้วเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยนะครับ ปรับสมดุลของร่างกาย แก้พิษ บำรุงตับไต ช่วยลดอาการนอนกรนด้วยนะครับ
ส่วนผมนะครับ ส่วนผมนะครับ ของผมนะครับหญ้าหนวดแมวนะครับ ช่วยขับปัสสาวะ รักษาโรคนิ่ว รักษาโรคที่ปวดตามข้อเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนของดิฉันนะคะ ปารีน่าค่ะ ของดิฉันนะคะ เป็นแพงพวยฝรั่ง แก้โรคเบาหวาน บำรุงโรคหัวใจ แก้ท้องผูกเรื้อรัง ขับระดู ขับพยาธิ ห้ามเลือด แก้บิด แก้ปวดฟันด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนปรบมือค่ะ พ่อแม่ต้องภูมิใจในตัวพวกเธอแน่ๆเลย